น้ำเยลลี่สีเขียวสดใสเพิ่งทำเสร็จสดๆค่ะ วันนี้รดน้ำต้นไม้โดยใช้ถังฉีดพ่นเพื่อให้เกิดละอองฝอยที่ใบไม้ทำเหมือนฝนตกค่ะ จึงใช้ถังฉีดพ่นวางบนเก้าอี้แล้วเอาหัวฉีดฉีดไปที่ต้นไม้เลยค่ะ เมื่อน้ำในถังพร่องลงแล้วจึงค่อยยกขึ้นบ่าและแบกไปฉีดพ่นต้นไม้นะคะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ย่าจะพาเพื่อนๆมาชมครัวผักสดข้างๆบ้านค่ะ การฉีดพ่นน้ำเป็นละอองฝอย จะทำให้ปากใบพืชดูดซึมน้ำไปใช้ได้ดีกว่าการรดด้วยสายยางนะคะ เพราะน้ำเป็นเกล็ดเล็กๆ คล้ายละอองน้ำฝน แม้ว่าเป็นสวแล้วก็ไม่หยุดพักนะคะ หน้าที่หลักๆก็คือการปลูกต้นไม้ข้างๆบ้าน เพื่อเป็นแหล่งอาหารที่ปลอดภัย และทำให้เราประหยัดรายจ่ายด้วยค่ะ ผักตำลึงนี้เทวดาปลูกให้เพื่อนๆดูสิคะ ความสวยงามตามธรรมชาติ เขาก็ห้อยย้อยลงมา เหมือนม่านมรกต มรกตสีเขียว ตั้งชื่อให้สวยๆเลยค่ะ ม่านมรกต ผักตำลึง ผักที่เราเก็บใบไปทาน เด็ดยอดและเขาจะแตกยอดใหม่เพิ่มมากขึ้นนะคะ เทวดาปลูกให้เพราะไม่ได้ปลูก รดน้ำให้ค่ะ พอต้นเขาโตขึ้นมา เขาก็เลื้อยพันขึ้นไปบนโรงเรือนตรงนี้ ย่าย่าก็รดน้ำให้ เขาก็แตกกอ แตกเถาเยอะมากเลย นี่คือต้นมันหวานที่วันก่อนย่าย่าทำคลิปการปลูกไปแล้วนะคะ ใบมันหวานสามารถเด็ดไปทำอาหารได้ เมื่อเราทำให้สุกก็จะเป็นใบที่นิ่มค่ะ ทานอร่อยซึ่งเหมาะกับคนวัยสวนะคะ ไม่ต้องบ่นค่ะ ว่าเคี้ยวผักไม่ออก เราก็หาวิธีการทำให้ผักสุกขึ้น เราก็เคี้ยวออกนะคะ ยอดมันกินดิบๆไม่เป็นนะคะ ไม่รู้ว่าคนอื่นกินดิบกันไหมคะย่าย่ากินดิบๆไม่เป็นค่ะ ต้องเอาไปทำให้สุกก่อน เอาไปลวก หรือเอาไปใส่ในแกงนะคะ ภาคใต้ก็จะนิยมใส่ในแกงส้ม ยอดมันใส่แกงส้มกินร้อย ใบไม่แข็ง ใบนิ่มมากเลยค่ะ แต่วันนี้ที่เด็ดไปนะคะ จะเอาไปลวก เดี๋ยวเด็ดใบตำลึงด้วย ก็จะไปลวกด้วยกันพร้อมกับใบตำลึงค่ะ ต้นผักกูดในตะกร้าก็มียอดให้เราเก็บได้ทุกวันนะคะ ช่วงนี้ย่าย่าไม่ได้ใส่ปุ๋ยให้ค่ะ เพราะย่าย่ามีงานยุ่งหลายอย่าง บางอย่างก็เลยละเว้นไป ยอดผักกูดไม่ค่อยโตนะคะ เพราะว่าขาดการใส่ปุ๋ย แต่ก็เป็นยอดที่สวยและแข็งแรงค่ะ คงจะเหลือไม่กี่ยอดนะคะ เพราะเมื่อวานเก็บไปแล้ว และเก็บติดๆกันทุกวันยอดก็จะไม่ค่อยโตนะคะ จะมียอดเล็กๆ เนี่ยเขาเพิ่งโผล่ขึ้นมา แต่ยอดขนาดนี้ก็ทานได้นะคะ หากวันไหนรดน้ำต้นไม้ตอนเช้า ก็จะมีผักติดไม้ติดมือ เพื่อทานเป็นอาหารเช้า เห็นแล้วก็อดไม่ได้ค่ะ ก็ต้องเก็บไป ผักกูดอยู่ใกล้กับต้นบัวดินนะคะ ต้นบัวดินดอกสีชมพูออกดอกสวยค่ะ เอาความสวยมาฝากเพื่อนๆด้วย ช่วงนี้ย่างเข้าหน้าฝน บัวดินดอกไม้เล็กๆ ก็เริ่มผลิบานค่ะ ครัวข้างบ้านก็จะให้ผักแก่เราทุกๆวันนะคะ เด็ดมาวันนี้ 4 ชนิดค่ะ มีชะพลู มีผักตำลึง มียอดมัน และผักกระสัง ผักตำลึงและยอดมันนี้จะนำไปลวกนะคะ ผักกระสังกับผักกูดสามารถทานสดๆได้เลย ลวกแล้วผักจะไม่แข็งนะคะ ผักจะนิ่มลง ซึ่งสวอย่างเราก็สามารถเคี้ยวได้ค่ะ ซึ่งผักบางชนิดก็ต้องทำให้สุกก่อนนะคะ จึงจะนำไปทานได้ บางชนิดทานได้ทั้งผักสดและผักสุก พร้อมกับน้ำเยลลี่แช่เย็นแก้วหนึ่ง น้ำเยลลี่แช่เย็นสีจะเปลี่ยนไปนะคะ เป็นสีคล้ำขึ้น น้ำเยลลี่เมื่อทำเสร็จใหม่ๆ จะเป็นสีเขียวสดแบบนี้ค่ะ พอนำไปแช่ตู้เย็นผ่านไป 1 วันกับ 1 คืน สีของน้ำเยลลี่จากเขียวสดกลายเป็นสีน้ำตาล เพราะสีเขียวสดก็คือเป็นสีของคลอโรฟิล ย่าย่าจึงคิดว่าน้ำเยลลี่หากเราทำดื่ม ควรทานสดๆจะดีกว่า ย่าย่าคิดว่าหลายๆคนคงมีครัวผักสดอยู่ข้างๆบ้านนะคะ แม้ว่าเราจะเป็นสวมีอายุเยอะแล้ว หากเรี่ยวแรงเรายังมี ก็อย่ายอมแพ้ค่ะ ปลูกผักอะไรก็ได้ข้างๆบ้าน เพื่อจะได้เป็นครัวที่เราสามารถไปเด็ดไปเก็บมาทำอาหารได้นะคะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย